สวัสดีพี่ๆทุกคนค่ะ วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมนะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็ติดภารกิจไม่สะดวกนะคะ ก็เลยไม่ได้มาพูดคุยกัน แม้ไม่ได้พูดคุยกัน พี่ๆหลายๆท่านก็ทราบข่าวสารงานบุญดีแน่นอนนะคะ เพราะว่าวันเสาร์ที่ผ่านมาที่มีตักบาตรพระ หนึ่งหมื่น รูปกาญจนบุรี ก็ไปกันเยอะมากเลยนะคะ คนแน่นมาก ใครไม่ได้ไป เราก็ตั้งจิตอนุโมทนาบุญกับผู้ที่ไปแล้วอนุโมทนาบุญซึ่งกันและกันค่ะ สาธุ และเมื่อวานก็เพิ่งผ่านไปเลยอีกเช่นกัน สังฆทาน หนึ่งพัน วัดนะคะ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเกิดของครูไม่เล็ก หลวงพ่อทัตตะของเราค่ะ ท่านเป็นพระที่ไม่เคยทำอะไรเพื่อตัวเองเลยค่ะ หลวงพ่อครูไม่เล็กของเราอ่ะทำอะไรเพื่อคนอื่นมาตลอด เวลาจะมีงานบุญอะไรก็คือเพื่อหลวงพ่อธรรมชโยมาตลอด แต่เมื่อวานเป็นงานบุญที่ลูกๆตั้งใจเลยว่าอยากที่จะเอาบุญสังฆทาน หนึ่งพัน วัดถวายให้กับท่านในวาระวันคล้ายวันเกิด ท่านก็ดูปลื้มนะคะ ตอนที่ประธานสงฆ์สัมโมวัดราชโอรส ก็สัมโมได้กินใจมากเลยค่ะ เราก็ยิ่งรู้สึกภาคภูมิใจในครูบาอาจารย์ของเรานะคะ ว่าครูบาอาจารย์ของเรานี่ไม่ธรรมดา ขนาดพระที่ต่างวัดกันก็ยังชื่นชมเลยค่ะ เมื่อวานก็เลยเป็นอีกงานบุญหนึ่ง พี่ๆที่มาวัดได้มาสั่งสมบุญก็ให้เราได้ปลื้มในบุญนี้กันไปนานๆ พี่ๆที่ไม่ได้มา ถ้าเกิดได้เข้าซูมได้ดูงานบุญก็จะได้อนุโมทนาบุญไปด้วยกัน หรือไม่ได้เข้าซูมก็ไม่เป็นไรค่ะ วันนี้เราก็ตั้งจิตอนุโมทนาบุญร่วมกันในสองงานบุญนะคะ ตักบาตรพระและก็ถวายสังฆทานเมื่อเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะ สาธุค่ะ แล้วงานบุญอันใกล้นี้จะมีอะไร บางท่านก็ถามว่าจะมีธุดงค์ปีใหม่ไหม มีนะคะ มีจัดธุดงค์ปีใหม่ สามสิบ ธันวา สามสิบเอ็ด ถึง หนึ่ง มกราคม จัดโดยทีมงานธุดงค์แก้วค่ะ ถ้าอยากมาพักค้างกับโครงการธุดงค์แก้ว ติดต่อผู้ประสานงานได้ ถ้าเอาว่ามาสวดมนต์ข้ามปีกัน เหมือนหลายๆปีที่เราทำกันก็คือ สามสิบเอ็ด ธันวาคม เราก็มาที่วัดพระธรรมกายค่ะ มาสวดมนต์ มาอยู่ที่มหาธรรมกายเจดีย์ตั้งแต่ช่วงค่ำเลยก็ได้ อยู่ไปยาวๆถึงเที่ยงคืน ใกล้ๆเที่ยงคืนก็จะมีสวดมนต์ สวดธรรมจักร นั่งสมาธิอธิษฐานจิตเข้าสู่ปีใหม่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ถ้าจะเอาวันเดียวก็ สามสิบเอ็ด ธันวาก็มาร่วมสวดมนต์ข้ามปีได้ และ หนึ่ง มกราคม เราก็จะได้ตักบาตรพระเป็นพันรูปค่ะ ที่มหาธรรมกายเจดีย์นะคะ มหาธรรมกายเจดีย์จะมีตักบาตรพระอย่างน้อยปีละสองครั้ง อย่างน้อยๆเลยคือปีใหม่ กับมาฆบูชา นอกนั้นเราก็จะใส่บาตรกันที่บ้านคุณยาย ถ้าเกิดอยากได้บรรยากาศดีๆ ใส่เสื้อหนาวมาด้วยนะคะ เช้าวันสดใสหน้ามหาธรรมกายเจดีย์แดดอ่อนๆ เป็นการเริ่มต้นปีใหม่ในบุญกุศล หน้าองค์พระเป็นล้านองค์ เห็นพระเป็นพันรูป แล้วเราก็ได้สั่งสมบุญด้วยการใส่บาตร ก็นี่แหละค่ะ เราก็จะต้องมาใส่บาตรกันนะคะ ถ้าสนใจจะจองกล่องตักบาตร ติดต่อผู้ประสานงานให้จองให้ได้เลย ร่วมบุญกับทางวัดกล่องละ สองพัน บาทค่ะ ต้องการเป็นเจ้าภาพกล่องตักบาตรพระปีใหม่ ติดต่อผู้ประสานงานให้จองได้ค่ะ นี่ก็คือเรื่องราวงานบุญอันใกล้นะคะ เรื่องราวของภูริทัตน่าจะจบได้ก่อนสิ้นปีค่ะ แล้วปีหน้าค่อยเริ่มชาดกใหม่นะคะ เดี๋ยวลองดูค่ะ เราจะได้มาเริ่มต่อเรื่องราวภูริทัตของเราเลยนะคะ จากความเดิมเมื่อสัปดาห์กว่าๆที่ผ่านมาค่ะ เป็นช่วงที่ ภูริทัตได้มารักษาศีลบนโลกมนุษย์แล้ว ครั้งที่แล้วลืมบอกไปค่ะ ภูริทัตที่ตั้งใจรักษาศีลนี่คือรักษาศีลแปดเลย แสดงว่าศีลห้าท่านรักษาที่เมืองบาดาลเป็นปกติได้ แต่ว่าศีลแปดน่ะค่อนข้างยาก ที่ค่อนข้างยากเพราะว่าข้อสามจากไม่ประพฤติผิดในกาม ก็คือไม่ไปผิดลูกผิดเมียคนอื่น ไม่ไปเจ้าชู้ จากศีลข้อสามในห้าข้อ พอมาเป็นศีลข้อสามในแปดข้อ ก็จะเป็นว่าให้ประพฤติพรหมจรรย์ ที่ผ่านมาท่านภูริทัตไม่สามารถประพฤติพรหมจรรย์ได้ พอจะรักษาศีลทีไรนางนาคทั้งหลายก็มากวนค่ะ มายั่วยวน มากวน มาทำให้ผิดศีลข้อนี้ ภูริทัตก็เลยตัดสินใจมารักษาศีลบนโลกมนุษย์ เพื่อที่จะได้มีความบริสุทธิ์มากขึ้น คือครั้งที่แล้วลืมบอกไป ภูริทัตมาตั้งใจรักษาศีลแปด ต้องการประพฤติพรหมจรรย์ แล้วก็อธิษฐานจิตด้วยว่าการรักษาศีลของเราเนี่ย ถ้าเกิดว่าใครต้องการเนื้อเลือดของเรา ต้องการชีวิตของเราไป เรายินดีให้เลย เราจะไม่ทำร้ายใคร มารักษาศีลบนโลกมนุษย์ก็มีกายเป็นพญานาคเป็นงูใหญ่ ก็รู้ว่าคนก็จะกลัว แต่เราก็จะไม่ทำร้ายใครแน่นอน ใครอยากได้เนื้อเลือดเอาไปเลย ก็คือตั้งใจเลย นอกจากรักษาศีลแบบนี้ก็น่าจะได้หลายบารมีอยู่นะคะ ยอมสละชีวิตเป็นเดิมพันด้วย ที่เล่าไปว่าท่านก็รักษาศีลมาแบบสบายๆ ครบหนึ่งปี ก่อนที่จะครบหนึ่งปีอ่ะ ก็พาพ่อลูก พราหมณ์เนสาทกับลูกชายโสมทัตน่ะไปเมืองบาดาลแล้ว พอคุ้นๆใช่ไหมคะ สองพ่อลูกนี้ได้มาเจอท่านภูริทัต ภูริทัตก็เลยพาไปเมืองบาดาลเลย เพื่อให้เสวยสุข เพราะว่าโดยเฉพาะพ่อเนี่ยมีลักษณะเป็นคนพาล จะต้องนำความไม่ดีมาสู่เราได้ในอนาคต เพราะฉะนั้นเป็นการตัดไฟแต่ต้นลม พาไปเมืองบาดาลให้เสวยสุข ช่วงเวลาก่อนที่จะครบหนึ่งปีค่ะ พราหมณ์เนสาทอ่ะบุญน้อย คือการเสวยสุขในทิพยสมบัติ ก็น่าจะทำให้มีความสุขไปได้เรื่อยๆ แต่ว่าพราหมณ์เนสาทอยู่ๆก็เกิดเบื่อสมบัติทิพย์ขึ้นมา ในตำราเขาบอกว่าบุญน้อย แต่จริงๆถ้าเราคิดในแง่ดีนะคะ ถ้าเกิดเขาเบื่อหน่ายในสมบัติ แล้วคิดอยากที่จะออกบวชบำเพ็ญเพียร เออ อันนี้ดี แต่ของเขาว่าบุญน้อยจริงๆ เพราะว่าอยู่ๆก็คิดถึงภรรยา แล้วก็รู้สึกไม่อยากอยู่แล้วเมืองบาดาล อยากกลับไปสู่เมืองมนุษย์ อยากไปทำอาชีพเป็นนายพรานเหมือนเดิมดีกว่า ไปล่าสัตว์เหมือนเดิม ก่อนหน้านี้เคยขอภูริทัตแล้วค่ะ ขอว่าจะกลับไปเยี่ยมบ้าน แต่ภูริทัตก็พยายามจะให้อยู่เมืองบาดาลไปเถอะ เสวยสุขไปเถอะ แบบนี้มันมีความสุขกว่า กลับไปก็ต้องไปทำมาหากินมันเหนื่อยเนี่ย อยู่สบายๆไป ภูริทัตก็ไม่อยากให้ออกจากเมืองบาดาลค่ะ แต่พราหมณ์เนสาทก็คิดอยู่ตลอด ก็เลยหาวิธีการที่จะขอออกจากเมืองบาดาลนะคะ วันหนึ่งภูริทัตก็มาเยี่ยม คือทุกครั้งภูริทัตก็จะหาเวลามาเยี่ยมพ่อลูกอยู่แล้วค่ะ ว่าเป็นยังไงบ้าง ชีวิตมีความสุขไหม พอมาเยี่ยมครั้งนี้ พราหมณ์เนสาทก็เลยบอกกับภูริทัตว่า กระผมอยากกลับไปเยี่ยมภรรยาบ้างจัง ภูริทัตก็บอกว่าอย่าเลย คือก็เหมือนเดิมค่ะ เสวยสุขไปเถอะ ยังไงภรรยาก็อยู่ได้อยู่แล้ว เรามีความสุขไปเถอะ ครั้งนี้พราหมณ์เนสาทใช้แผนนี้ ก็เลยบอกไปเหมือนชวนคุยนะคะ ท่านภูริทัต ทำไมท่านอ่ะถึงต้องไปรักษาศีลบนโลกมนุษย์ล่ะ จริงๆแล้วเนี่ยสมบัติที่ท่านให้เราที่เมืองบาดาลน่ะก็เป็นสมบัติที่ยิ่งใหญ่มากเลย เราเสวยสุขมาจะปีนึงแล้ว เราก็รู้สึกว่ามันยิ่งใหญ่มันมีความสุขมาก ท่านไปทำไม ท่านก็มีความสุขดีอยู่แล้วนี่ ภูริทัตก็เลยบอกว่าที่ท่านเห็นน่ะสมบัติของเมืองบาดาลมีความยิ่งใหญ่ขนาดนี้ แต่ว่าเราอะได้ไปเห็นสมบัติของเทวดามาแล้ว ทำให้เรารู้ว่าการเป็นชาวสวรรค์ดีกว่าเป็นพญานาค สมบัติทิพย์ทุกอย่างดีกว่าอีก เพราะฉะนั้นเราก็เลยปรารถนาที่จะไปเป็นชาวสวรรค์ ก็คือเราไม่อยากเป็นพญานาคแล้ว เราก็เลยตั้งใจรักษาศีลเข้าทางพราหมณ์เนสาทนะคะ พราหมณ์เนสาทก็เลยอ้างแบบนี้ค่ะ แสดงว่าท่านน่ะคงรู้สึกว่าเราจะต้องทำทุกอย่างด้วยมือของเราเอง มันถึงจะเป็นความภาคภูมิใจ ท่านพูดแบบนี้แสดงว่าแม้ท่านมีสมบัติทิพย์ดีๆ ท่านก็ยังอยากขวนขวายถือศีลเพื่อที่จะไปสู่สมบัติของชาวสวรรค์ แสดงว่าท่านอยากที่จะทำทุกอย่างให้สำเร็จด้วยมือตัวเอง เราก็เหมือนกัน เราอะเสวยสุขมาก็มีความสุขดี แต่เราก็เริ่มรู้สึกว่าเราอยากจะกลับไปบนโลกมนุษย์แล้ว ความสุขนี้มันก็เป็นความสุขที่ได้มาจากท่าน ท่านเป็นคนให้สมบัติทิพย์เรามา เราควรที่จะหาสมบัติด้วยตัวเราเองดีกว่า เราขอขึ้นไปเมืองมนุษย์เถอะ เราอยากที่จะกลับไปทำอาชีพเดิมแล้ว เข้าใจผูกเรื่องค่ะ พราหมณ์เนสาทพยายามจะอ้อนวอนว่าเนี่ยท่านยังทำแบบนี้เลย เพราะฉะนั้นเราก็ควรที่จะนำความสำเร็จด้วยอาชีพของเราไปทำมาหากินจนเราร่ำรวยมีสมบัติเองดีกว่า นะท่านนะ คือครั้งนี้ก็ต้องยอมค่ะ เพราะว่าพราหมณ์เนสาทตื้อมากว่าอยากจะขึ้นจากเมืองบาดาลนะคะ พอยอมก็เอาดวงแก้ว คือพญานาคเขาจะมีดวงแก้วมณีคนละดวงเป็นดวงแก้วประจำตัวค่ะ ดวงแก้วประจำตัวของพญานาคเลย ท่านน่ะยอมเสียสละดวงแก้วประจำตัว ส่งให้พราหมณ์เนสาทก็บอกว่างั้นถ้าเกิดท่านไปโลกมนุษย์เอาดวงแก้วนี้ไปแล้วกัน ถ้าพบความลำบากอ่ะ ก็แค่อธิษฐานจิตกับดวงแก้ว การใช้ดวงแก้วมณีก็คือการนำดวงแก้วนั้นมาอธิษฐาน แล้วก็จะสมปรารถนาในทุกสิ่งที่ท่านต้องการ ต้องการอะไรขอกับดวงแก้วก็จะได้นะคะ งั้นเราให้ดวงแก้วแล้วกัน ท่านจะได้ไม่ลำบากเกินไป ถึงบอกว่าพราหมณ์เนสาทเขาบุญน้อย ก็คืออยากจะขึ้นจากเมืองบาดาลอย่างเดียวไม่สนใจดวงแก้ว คือถ้าเป็นเราเราก็รับไว้ก็ได้เนาะ ก็รับไว้ก่อนใช้ไม่ใช้อีกเรื่องนึง พราหมณ์เนสาทปฏิเสธเลย ไม่เป็นไรท่านภูริทัต เราเกรงใจ เราคิดว่าอนาคตเดี๋ยวเราก็จะบวชแล้วล่ะ โม้ไปจริงๆคือโม้อะ อนาคตเดี๋ยวเราก็บวชแล้วของแบบเนี้ยเราไม่อยากได้หรอก ภูริทัตถึงกับอนุโมทนาบุญ โอ้โห เป็นความคิดที่ดีมากเลยท่านพราหมณ์เนสาท ท่านคิดถึงอนาคตที่จะได้บวช เนี่ยเราเป็นพญานาคเรายังบวชไปได้ เราอนุโมทนาบุญด้วย ก็มีความชื่นชม แล้วก็เลยส่งพราหมณ์เนสาทกับสมทัตขึ้นมาค่ะ ตอนจะขึ้นมาสมทัตก็ไม่ได้พอใจนะคะ สมทัตก็บ่นพ่อว่าเรามีความสุขกัน แล้วพ่อก็มาทำให้ความสุขนั้นมาลายหายสูญไปเซ็งเลย แต่ก็ต้องขึ้นมาพร้อมพ่อค่ะ พอขึ้นมาจากเมืองบาดาล ตอนแรกก็คือยังแต่งกายเป็นชุดของชาวสวรรค์นะคะ เป็นชุดทิพย์ ขณะที่เดินทางกลับบ้าน เขาก็ผ่านแม่น้ำ นึกอยากจะอาบน้ำกัน ทั้งคู่ก็เลยเปลี่ยนชุดเอาผ้าทิพย์มาถอดไว้ พอถอดผ้าทิพย์ออกผ้าทิพย์หายไปเลย ชุดที่กลับมาก็คือเป็นชุดเมื่อหนึ่งปีที่แล้ว ชุดเดิมค่ะ โสมทัตก็บ่นอีก พ่อดูสิตอนนี้คือสมบัติอะไรก็ไม่ได้ ชุดทิพย์ที่เป็นชุดของพญานาคก็หายไปหมดแล้ว เราก็มีชุดเดิมกลับบ้าน ก็เลยหมดอารมณ์ ไม่อาบน้ำละ เดินกลับบ้านกันไป พอกลับถึงบ้าน ภรรยาก็ตกใจเหมือนกัน โอ้โห สามีกับลูกเราหายไปหนึ่งปี นึกว่าตายไปแล้ว นึกว่าโดนสัตว์ร้ายทำร้าย ตายไปแล้ว อยู่ๆก็กลับมา ก็มีความดีใจนะคะ ก็รีบต้อนรับเลย ทั้งสองคนยังไม่ได้เล่าเรื่องอะไร พอภรรยามาต้อนรับก็กินข้าว กินเสร็จพราหมณ์เนสาทก็ง่วงหลับไป ภรรยาก็เลยถามลูกชาย พวกเจ้าหายไปไหนกันมา ไหนเล่าให้แม่ฟังสิ สมทัตก็เล่าให้ฟังหมดเลยค่ะ หนึ่งปีที่แล้วได้ไปเจอพญานาค พญานาคชื่อท่านภูริทัต พญานาคพาไปเมืองบาดาล พ่อและลูกก็เลยไปอยู่ที่เมืองบาดาลมาหนึ่งปีจ้ะแม่ เนี่ยก็ไปมีความสุขกันมา แม่ก็ถามต่อว่าอ้าว แล้วลูกกลับมากันเนี่ยไม่มีสมบัติจากพญานาคติดมือมาเลยเหรอ โสมทัตก็เลยบอกว่าท่านภูริทัตน่ะตั้งใจจะให้ดวงแก้วพ่อเลยแต่พ่อไม่เอาแม่แถมพ่อยังพูดอีกนะว่าอนาคตพ่อจะบวช โอ้โหภรรยา ฟังแล้วของมันขึ้นค่ะคือหายไป ก็หายไปนานกลับมาแทนที่เหมือนจะมีอะไรติดไม้ติดมือเนาะเหมือนเราไปไหน กลับมาเราก็ต้องมีของฝากคนทางบ้านนิดนึงอย่างนี้นะคะกลับมานี่ไม่มีอะไรเลยกลับมามือเปล่าก็โมโห แล้วดันบอกอีกว่าอนาคตจะบวช ขณะที่พราหมณ์เนสาทนอนอยู่ ภรรยาเนี่ยก็เลยเอาไม้ไปตีไปตีตีตีเลย จนพราหมณ์เนสาทตื่นแล้วก็งงว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมอยู่ๆมาตีเรา ภรรยาสุดที่รักก็เลยบอกว่า แกมันโง่ ไปอยู่เมืองบาดาลมาเนี่ยแทนที่จะเอาสมบัติกลับมาให้ฉันซะหน่อยก็ไม่เอามา เห็นว่าจะได้ดวงแก้วมณีก็ไม่เอามาอีกและทำท่าจะบวชอีก อะไรกันอย่างเงี้ยนะคะพราหมณ์เนสาทก็บอกเดี๋ยวใจเย็นๆไม่ได้จะบวชหรอก โม้ไปอย่างนั้นแหละโม้ไปให้ท่านภูริทัตรู้สึกดีและอยากปล่อยเราขึ้นมาเมืองมนุษย์แค่นั้นเองไม่ได้คิดจริงแต่ว่าไม่ได้เอาของมาใช่ไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวจะทำอาชีพในพรานเลี้ยงดูเจ้าเองคือเมียก็ไม่พอใจค่ะก็เลยไล่ตีนะคะ สุดท้ายพราหมณ์เนสาทวิ่งหนีออกจากบ้านพร้อมลูกชายก็เลยวิ่งหนีตามพ่อมาพ่อก็เลยบอกเอางี้ละกันเราคงเข้าป่าไปหาสัตว์มาให้แม่เจ้าก่อนละกันแม่เจ้าจะได้ดีใจว่าเนี่ยแหละของฝาก เข้าป่าไปจะไปล่าสัตว์แล้วนะ ขอพักเรื่องของพราหมณ์เนสาทและโสมทัตไว้ก่อนค่ะ มันมีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมาที่พราหมณ์เนสาทน่ะมาเมืองบาดาลมีเหตุการณ์หนึ่ง เป็นเหตุการณ์ของครุฑตนหนึ่งซึ่งกำลังจะจับพญานาคนะคะ ที่เราฟังเรื่องราวของครุฑจับนาคกันมาแล้วเราก็จะรู้ว่า แต่ก่อนครุฑจะจับนาคทางศีรษะ แล้วนาคก็ฉลาดนาคก็เลยกลืนก้อนหินเพื่อให้ตัวหนักครุฑจะได้ดึงนาคไม่ขึ้นแล้วน้ำก็จะท่วมครุฑ อันนี้คือการแก้เกมกัน ซึ่งครุฑหลายๆตนก็จะพอทราบแล้วว่านาคอ่ะกลืนก้อนหินเพราะฉะนั้นการจับนาคของครุฑในยุคหลัง ครุฑก็จะจับนาคทางหางแต่ก่อนจับทางหัวตอนนี้รู้ละพอจับทางหางเมื่อหัวมันห้อย ก้อนหินก็จะหล่นออกมาจากปากพญานาคครุฑก็สามารถจะหิ้วนาคไปได้นะคะก็คือหิ้วทางหางไปเลยนี่คือการจับพญานาคของครุฑ แต่มีครุฑตนนี้แหละที่ยังไม่รู้เรื่องค่ะยังไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้เขาจับพญานาคกันทางหางแล้วยังคงจับพญานาคทางหัวอยู่ แต่ว่าครุฑตนนี้มีร่างกายที่ใหญ่ แรงเยอะเป็นครุฑที่แข็งแรงก็เลยไม่ซีเรียส คือจะจับหางหรือหัว เราแรงเยอะเราก็ยกนาคขึ้นอยู่แล้วก็เลยไปจับพญานาคตามเดิมนะคะก็จับทางหัวค่ะจับแล้วก็ดึงขึ้นมาเลยแม้จะดึงยาก คือพญานาคก็กลืนก้อนหินเหมือนเดิมแหละ แต่เขาแรงเยอะเขาก็เอานาคขึ้นมาได้ทั้งตัวนะคะ จับนาคบินจะไปสู่ที่พักของตนเอง ครุฑส่วนใหญ่จะอยู่ที่ป่าหิมพานต์ เขาเรียกป่างิ้ว จะอยู่กันตรงนี้เป็นส่วนใหญ่ ก็จะกลับมาที่ป่างิ้วของตนเองค่ะ ก็คือเท้าอ่ะเขาก็จะจิกพญานาคไว้นะคะ แล้วก็เหาะมา ขณะที่กำลังผ่านป่าบริเวณหนึ่ง มีต้นไทรใหญ่ต้นหนึ่ง นาคอ่ะก็พยายามจะเอาหางอ่ะเกี่ยวกับต้นไม้ จะเอาตัวเองให้รอดนั่นแหละค่ะ เอาหางอ่ะเกี่ยวรัด อย่างน้อยถ้าเราดึงต้นไม้ได้ เราก็อาจจะหลุดจากกรงเล็บของพญาครุฑได้ เขาก็พยายามจะเกี่ยวนะคะ จนเกี่ยวต้นไทรนี้สำเร็จ เกี่ยวสำเร็จ ปรากฏว่าครุฑแรงเยอะจริงๆ ทำให้ต้นไทรอ่ะติดหางพญานาคขึ้นมาเลย เหมือนโค่นต้นไทรต้นเนี้ยขึ้นมาด้วยนะคะ ก็ดึงมาเลยทั้งต้นไทร ครุฑก็ไม่รู้เรื่อง พอมาถึงที่พัก เวลาครุฑเขากินพญานาค เขาจะกินมันเหลว เขาไม่ได้กินเนื้อ เขาจะกินมันเหลวที่ท้องของพญานาค เขาก็จะเจาะท้องพญานาคดูดมันเหลวกินนะคะ พอดูดเสร็จก็จะเอาร่างของพญานาคตัวนี้ไปทิ้ง เอาเป็นว่ากินเสร็จละ เอาร่างของนาคอ่ะ พอทิ้งลงน้ำตุ้ม โหเสียงมันดังกว่าปกติ ครุฑก็เลยตกใจว่า เอ๊ะ ทำไมเสียงมันดังจัง ครุฑไม่ได้สังเกตอะไรเลย พอมาดูอีกที อ้าว มีต้นไทรใหญ่ติดหางพญานาคมาด้วย คือพญานาคก็ตายพร้อมกับหางที่ดึงต้นไทรมาด้วย ครุฑน่ะรู้ว่าต้นไทรนี้เป็นต้นไทรใหญ่ในป่าแห่งหนึ่ง ซึ่งก็รู้มาอีกว่าเป็นต้นไทรใกล้ๆอาสมของฤาษีท่านหนึ่ง ฤาษีท่านนี้จะใช้ต้นไทรอ่ะไว้เดินจงกรมเอาไว้ปฏิบัติธรรม ก็เลยรู้สึกผิดขึ้นมาค่ะ โอ้เราทำบาปหรือเปล่าอ่ะ ตายแล้วนี่เป็นต้นไทรของฤาษี ไปแอบดูหน่อย แล้วก็แปลงเป็นมานพหนุ่ม ก็ไปคุยกับฤาษี ก็ไปทักทายฤาษีว่าเออเดินทางมาจากป่าทางนู้น ท่านฤาษีอยู่ที่นี่เหรอขอรับ แล้วก็แกล้งดูบรรยากาศโดยรอบ แล้วก็ถามไปว่า อ้าว ตรงนั้นมีหลุมเบ้อเร่อเลย เกิดอะไรขึ้นหรือขอรับ หรือว่าท่านฤาษีกำลังจะทำอะไร ฤาษีก็เลยบอกว่า ตรงนั้นน่ะ เคยมีต้นไทรใหญ่อยู่ แต่เมื่อไม่นานมาเนี้ย มีครุฑจับพญานาคบินผ่านมา พญานาคก็เลยมาคว้าต้นไทรของเราอ่ะไป มานพคนนั้นก็เลยถามว่า อ้าว ถ้าเป็นแบบนี้ ครุฑจะบาปไหมขอรับ เพราะว่าครุฑน่ะทำให้ต้นไทรหลุดออกจากพื้นดิน ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ท่านน่ะจะต้องใช้ประโยชน์จากต้นไทรนี้ ครุฑจะบาปไหม ฤาษีก็บอกว่า ครุฑไม่ได้บาปหรอก เพราะว่าครุฑน่ะไม่ได้ตั้งใจ ครุฑคงไม่รู้ แล้วก็ถามต่อ แล้วพญานาคจะบาปไหมขอรับ เพราะว่าพญานาคเอาหางมาเกี่ยวต้นไทรของท่านไว้ ทำให้ท่านเดือดร้อน ฤาษีก็บอกว่าพญานาคมีจิตไม่ได้คิดที่จะทำร้ายต้นไทร เพื่อให้เราลำบาก แต่เขาอะเอาหางเกี่ยวต้นไทรเพื่อจะเอาชีวิตรอด คือเขาไม่ได้มีจิตจะทำร้ายเรา ทั้งคู่ไม่ได้มีจิตคิดที่จะทำให้เราลำบากเลย เพราะฉะนั้นบาปไม่เกิดกับทั้งครุฑและพญานาคแน่นอน มันเหมือนเป็นเหตุสุดวิสัย ก็ไม่เป็นไร ก็ไม่มีต้นไทรก็ไม่เป็นไร ครุฑฟังแล้วก็สบายใจค่ะ ก็เลยแปลงกายกลับสู่ร่างเดิมคือพญาครุฑ ก็บอกกับท่านฤาษีว่า กระผมอ่ะคือครุฑตนนั้นนั่นเองที่จับพญานาคแล้วพญานาคก็มาดึงต้นไทรของท่านฤาษี กระผมฟังแบบนี้แล้วสบายใจขึ้นเยอะเลยขอรับ ตอนแรกกระผมก็เกรงว่ากระผมจะเป็นบาปที่มาทำให้ท่านเดือดร้อน แต่ในเมื่อท่านว่าไม่บาป กระผมสบายใจมาก กระผมขอบูชาธรรมท่านฤาษีจะได้ไหม กระผมอ่ะอยากจะมอบมนต์บทหนึ่ง มีชื่อว่าอารัมพราย เป็นมนต์ที่ใช้สวดเพื่อที่จะจับพญานาค ถ้าเกิดใครสวดมนต์นี้ งูทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นงูก็จะกลัวไม่กล้าเข้าใกล้ เป็นพญานาคก็จะกลัว เพราะฉะนั้นถ้าสวดมนต์บทเนี้ย พญานาคจะกลัวเลย กับผมอยากสอนท่านฤาษีเพื่อเป็นการบูชาธรรมได้ไหม ตอนแรกฤาษีก็รู้สึกมันก็ไม่จำเป็นนะ ก็ไม่อยากจะรับค่ะ ครุฑก็ตื้อรับหน่อยเถิด สุดท้ายฤาษีก็เลยยอมนะคะ อ่ะ เราเรียนก็ได้ ก็เลยเรียนมนต์มาจากครุฑนะคะ ทั้งการท่องมนต์และก็ทั้งการทำโอสถทิพย์ ทำโอสถทิพย์เพื่อป้องกันตัวให้รอดพ้นจากพิษของงูและพญานาค เรียนจบครุฑก็ดีใจ โอเค ท่านฤาษีกระผมได้มอบบรรณาการให้ท่านละ สบายใจละ ลาก่อน จากไปค่ะ ตอนนี้ท่านฤาษีก็รู้มนต์บทนี้แล้วนะคะ ชื่ออารัมพราย มีเหตุการณ์หนึ่ง ในเมืองพาราณสีจะมีพราหมณ์คนหนึ่ง เอาเป็นว่าเป็นพราหมณ์คนหนึ่งที่ประกอบธุรกิจในเมืองแล้วกัน แล้วก็ขาดทุน พอขาดทุนก็มีเจ้าหนี้เยอะ มีหนี้สินเยอะ วิธีการแก้ไข เมื่อมีเจ้าหนี้เยอะ เราจะทำยังไงดีคะ เราก็หนีค่ะ พราหมณ์คนนี้ก็เลยหนีออกจากเมืองเลยนะคะ หนีเจ้าหนี้ หนีเข้าป่ามาก็มาเจอฤาษี คือมันไม่มีที่ไปแล้วอะ ก็เลยขอเป็นลูกศิษย์ฤาษี ก็ขอปรนนิบัติฤาษีไป เขาทำได้ดีค่ะ เขาก็ดูแลน้ำฉันน้ำใช้ไปหาผลไม้ดูแลฤาษีมาตลอดเลย จนฤาษีก็รู้สึกว่า เออ ไอ้หนุ่มคนนี้มันใช้ได้ ไม่ต้องพูดเยอะ ดูแลทุกอย่างเรียบร้อย นึกถึงความดีของพราหมณ์คนนี้ ก็เลยบอกว่าอยู่กันมาหลายเดือนแล้ว ไม่มีอะไรจะตอบแทนเลย พอดีว่าก่อนหน้านี้ได้ไปเรียนมนต์มนต์หนึ่งชื่ออารัมพรายมา เดี๋ยวจะถ่ายทอดให้เจ้านะ เจ้าจะได้มีมนต์นี้ติดตัว ต่อไปไปเจองู ไปเจอพญานาคก็จะปลอดภัย ตอนแรกพราหมณ์คนนี้ก็เฉยๆค่ะ ก็รู้สึกก็ไม่อยากจะต้องเรียนมนต์นะ แต่ฤาษีก็บอกเอาไปเถอะ ก็เลยยอมเรียนค่ะ พอยอมเรียนท่องมนต์ได้ ก็รู้สึกขึ้นมา มนต์นี้ถ้าจะดีนะเนี่ย เป็นมนต์ที่สามารถจะกำราบงูทุกประเภท เอาชนะพญานาคได้ด้วย เอาไงดี จริงๆแล้วเราก็ไม่ได้อยากจะเป็นลูกศิษย์ท่านฤาษีไปตลอดชีวิตนะ เราก็อยากจะไปทำมาหากิน มีเงินหาแผนการออกจากฤาษีดีกว่า วันหนึ่งก็บอกท่านฤาษีค่ะ ท่านฤาษีกระผมมีโรคประจำตัวคือเป็นโรคลม บางทีลมก็ขึ้นก็จะอึดอัด ช่วงที่กระผมมาอยู่ป่ากับท่านฤาษีกระผมไม่ได้กินยาเลย กระผมจะขอท่านฤาษีออกจากป่าเข้าเมืองไปหายาเพื่อมาบรรเทาโรคลมหน่อยได้ไหม ท่านฤาษีจะไม่ได้ได้อย่างไรใช่ไหมคะ แหมก็ต้องบอกว่า เออก็ได้อะเจ้าก็รีบไปรีบกลับนะ พราหมณ์ก็เลยขอลาฤาษีนะคะ ทำทีท่าว่าจะไปหายาโรคลม แต่จริงๆแล้วก็คืออยากจะไปทดลองวิชาที่ได้เรียนมนต์มาเนี่ยแหละ เขาออกจากฤาษีแล้ว เขาก็เลยไปทำอาชีพหมองูค่ะ ไปร่ายมนต์เพื่อจะจับงูแล้วก็เป็นมนต์ที่ดีจริงๆ เพราะว่าจับงูได้ดีมาก เขาใช้ชีวิตเป็นหมองูไปเรื่อยๆ จนคนทั้งหลายเรียกพราหมณ์คนนี้ว่าอารัมพราย เนื่องจากว่ามนต์ที่เขาท่องชื่ออารัมพราย เขาก็เลยถูกเรียกว่าพราหมณ์อารัมพรายในที่สุดนะคะ ตอนนี้เราก็ได้รู้จักตัวละครใหม่ๆเพิ่มขึ้นแล้ว แล้วเหตุการณ์จะมาเจอกันจะมาอะไรยังไงต่อไปอีก เขาจะได้ไปเจอท่านภูริทัตไหม มันจะมาเกี่ยวเนื่องกันได้ยังไง เหตุการณ์ทั้งหลายเหตุการณ์ที่คนหลายๆคนเขาจะมาเจอกันยังไง เราต้องมาฟังกันต่อในวันพรุ่งนี้ เพราะว่าวันนี้เวลาหมดลงแล้วเช่นเคยค่ะ พรุ่งนี้มาต่อกันนะคะ วันนี้ขอให้เป็นวันที่ดีบุญรักษาเทวดาคุ้มครอง ความทุกข์อย่ามาแตะต้อง ความเศร้าหมองจงหมดไป สวัสดีพี่ๆค่ะ